เมาสงสารเนาะ
อ่ะ
เอาเลยนะคะอ่ะ
อ่ะชาล็อตจ้า
อ่ะ
ล่าสุดตำรวจเออ
อัปเดตจับได้แล้ว
อ่ะ
อ่ะ
ก็ล่าสุดก็คือจับได้แล้วตอนนี้ณเวลานี้วินาทีนี้กำลังสอบสวนอยู่เมื่อสักครู่เพิ่งวางสายก็กำลังสอบสวนอยู่แล้วก็มีความคืบหน้าค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวจะนัดรวมทุกอย่างแล้วแถลงข่าวอีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบตอนบ่ายโมงนะครับประมาณนั้นแต่ว่า สิ่งที่ดีมากๆเลยก็คือมันไม่ใช่บัญชีม้า น่าจะเป็นคนที่ร่วมโครงการเดียวกันเพราะว่า เราจับได้ว่าเขามีออกไป ประเทศเพื่อนบ้าน มีการสแกนหน้าออกและเข้าหลายรอบแสดงว่าไม่ใช่คนเปิดบัญชีเพียงแค่ เป็นทางผ่านขายการเปิดบัญชีแต่ว่าเป็นคนที่เดินออกนอกประเทศไปด้วยเดินกลับแล้วก็เดินออกหลายรอบอยู่
เรียกว่าเป็นผู้ร่วมกระบวนการเหรอ
เป็นผู้ร่วมในในความรู้สึกและข้อเท็จจริงเป็นผู้ร่วมขบวนการนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับ คนอื่น นะฮะเอาคนหลายๆกลุ่มนะฮะแล้วก็ เอ่อ ก็ให้กำลังใจทุกคนด้วยประมาณสักน่าจะขยายผลไปได้เกือบเกือบร้อยเกือบเกือบร้อยเคสแล้วก็เคสน้องเด็กนักเรียนกับคุณยายที่อุดรก็เป็นอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน อ่าเจอต้นสายปลายเหตุครับ
แสดงว่าโอกาสที่ชาล็อตจะได้สี่ล้านคืนมีใช่ไหมคะพี่ณวัฒน์
อ่าตอนนี้กลับมาว่ามีโอกาสแต่จะได้ครบหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะหายไปสี่ล้านอาจจะได้มาสิบล้านเอ้ยโทษนะ ยายไปสิอาจจะได้มา อาจจะได้มาสี่ล้านหรือสามล้านแต่ว่า เนื่องจากว่าเขาไปเปลี่ยนเป็นสกุลเงินซึ่งเราสามารถที่จะรู้ว่าไปในเส้นทางไหน แล้วเราก็ขอยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ อองค์กร ที่เปลี่ยนเงินสด นะฮะให้เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยผมยังไม่พูดชื่อสถาบันแต่ถ้ายังไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่ยอมจ่ายเงินคืนให้วันที่ยี่สิบเราจะพูดชื่อสถาบันของคุณแบบชัดเจนชัดถ้อยชัดคำโดยที่มีหลักฐาน
ตอนตอน
เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันหรือสถาบัน ที่ขึ้นต้นด้วยตัว บี กรุณารับผิดชอบด่วนที่สุดสำหรับเคสนี้
บะจ่างหรือเปล่า
บ้าจ่างฮะ
พี่พี่ณวัฒน์
บ้าจ่างเป็นได้ถึงสถาบันเลยเหรอครับ
เออหนึ่งแมตช์
แต่ว่า
พี่ณวัฒน์
เรา
ตอนตอนนี้ที่เจ้าที่ตำรวจแจ้งเรามาค่ะข้อมูลที่เขาแบบตามได้มีอะไรบ้างอ่ะพี่ณวัฒน์
อ๋อก็คือโอเคจับได้แล้ว
สิ่งที่เขาตามได้ อ่า
พรุ่งนี้จะไปฝากขัง
ค่ะ
นะฮะพรุ่งนี้คืนนี้ก็นอนนอนคุกอะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปฝากขังที่ศาลแล้วก็ค้านประกันค้านการประกันตัว
ค่ะ
ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลว่าจะให้ประกันหรือไม่แต่คาดการณ์ว่ามันพัวพันค่อนข้างเยอะ น่าจะนะฮะมีความรู้สึกของเราเองว่าน่าจะไม่ได้รับการประกัน นะครับแล้วก็ สืบไปถึงคนแวดล้อม นะฮะเพราะว่าลักษณะเหมือนร่วมร่วมขบวนการแน่นอนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชีม้าอย่างเดียว
ตอนนี้คือจับได้หนึ่งคน
ก็คนที่ <coughs> ชาลอต อ่าที่โอนไปผู้หญิงคนนั้น
จะ จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกไหมคะว่ามีอีกไหมกระบวนการนี้มีกี่คนของพี่
อ๋อมีเยอะแยะเลยครับมีเยอะแยะเลยไม่ใช่มีคนนี้คนเดียวแต่ว่าประเด็นคือต้องขยายผลจากคนนี้แต่คนนี้กำลังถูกสอบน่าจะสอบเสร็จดึกๆเลยคนนี้สอบยาวประมาณเป็นสิบชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้
อ่า
ก่อนขึ้นมาก็คือคุยกับท่านผู้การเบรกนิดนึงแล้วก็คุยกัน ว่าสถานการณ์เป็นยังไงน้องยังปากแข็งไหมให้ความร่วมมือในการขยายผลเป็นยังไงบ้างแต่ว่าที่แน่ๆก็คือน้องก็ยอมรับว่าเดินทางออกนอกประเทศ
ค่ะ
ถ้าคนบัญชีม้าก็คงไม่ได้ออกไป นะครับนอกประเทศในเป็นประเทศและเป็นแอเรียที่เป็นสถานที่ตั้งของคนกลุ่มนี้ครับ
ที่ผู้หญิงคนที่โดนจับอะค่ะเขาเขา
ถือว่าถอนรากถอนโคนเลย
ไม่
สารภาพอะไรบ้าง
ยังไม่ได้ถอนถอนรากถอนโคนหรอกครับเพราะว่าทุกวันนี้เมื่อวานนี้หรืออะไรใดๆเนี่ยก็ยังมีนะครับก็ยังมีสถิติทุกวันเนี่ยยังถูกหลอกได้ประมาณประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทต่อวัน เนี่ยสถิตินะฮะแต่เขาซูมก็คงไม่เห็นหรอกผู้การส่งมาให้ในแต่ละวันประมาณหนึ่งร้อยล้านก็ปีหนึ่งประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านยังคงรีเมนอยู่ใกล้เคียงร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยต้นต้น ร้อยร้อยเก้าสิบร้อย ต่อให้พูดขนาดไหนก็แล้วแต่ มันก็ยังไม่ลด มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนอกจากเราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วก็ พยายามอยากจะคุยเรื่องนี้ให้มันเป็นประโยชน์ไม่รู้มันจะเป็นประโยชน์วันไหน แต่ก็เหนื่อย ก็ต้องคุยกันต่อไป
เจ้าของบัญชีที่โอนเงินรับโอนเงินจากชาลอตนะคะเขาสารภาพอะไรบ้างแล้วคะคุณณวัฒน์
อ๋ออันนี้ผมขออนุญาตให้เป็นเจ้าหน้าที่แต่ที่แน่ๆก็คือเขาก็คงเป็นคนไม่สารภาพอยู่แล้วโดยปกติ นะฮะผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาจะไม่สารภาพอยู่แล้วเป็นเทคนิค นะแต่ถ้าเรามีหลักฐานเพียงพอ เราก็น่าจะสรุปได้ นะครับก็น่าจะสรุปได้แล้วก็ เจอเส้นเงินพอสมควร นะครับก็น่าที่จะ น่าที่จะขอความร่วมมือเพราะว่าเงินออกจากชาลอตไปเข้าเขาแล้วเขาก็ไปเข้านะครับตัวที่เปลี่ยนเงินเป็นอิเล็กทรอนิกส์เลยทันทีโดยที่ไม่เป็นสอง สาม สี่เพราะสมัยก่อนเนี่ย ดูดไปปั๊บ อย่างผมเอามาปุ๊บผมก็โยนไปให้คนอื่นโยนโยนโยนสี่ห้าโยนให้มันแตกกระจายโยนครบมั่งไม่ครบมั่งโยนไปโยนโยนโยนจนหาแล้วถึงจะไปเข้าอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเป็นสกุลเงิน อ่า ยู เอส ที ดี ซึ่งอันเนี้ยมันอุกอาจเกินก็คือทั้งก้อนโยนตุ้มซื้อเลย ครับผมก็คนที่ขายให้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย
อืมชาลอตล่ะคะรู้สึกไงบ้าง
หลังจากหลังจากนี้ จะต้องมีให้เข้าไปให้ปากคำหรือให้หลักฐานอะไรเพิ่มไหมคะ
พอจับได้
ตอนนี้ฝ่ายเราเหรอ
ใช่ค่ะ
ฝ่ายเราไม่มีอะไรหรอกครับฝ่ายเรามันหมดละ
อืม
คือแค่คุยกันอยู่ตลอดเนื่องจากว่าเหมือนเป็นการกระตุ้น ในวงของการสืบสวนให้มันเข้มข้นให้มันชัดเจนขึ้นเราอยากได้จริงจังคือตอนนี้ก็คือผมก็ขอเปิดประเด็นว่า บริษัทหรือหน่วยงาน <coughs> ที่จำหน่ายเงินประเภทนี้ รับเงินมาจากบัญชีของผู้หญิงคนนี้เต็มร้อยจากชาลอตแล้วโอนเลยเนี่ยต้องออกมารับผิดชอบ ถือว่าเป็นการรับของโจร นะถ้าไม่รับผิดชอบผมก็ จะจะเอาเรื่องครับเออ รวมถึงธนาคารกสิกรไทยด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะฟ้องเหมือนกันครับผม ได้เลยสิครับเพราะว่าทำไมจะพูดไม่ได้ครับก็ในเมื่อเราฝากเขาแอปพลิเคชันเป็นของเขาอย่างน้อยต้องจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดตรงๆฮะ ไม่ต้องแอปแล้วก็คนที่เสียหายทุกคนกฎหมายมีการลงโทษธนาคารเรียบร้อยแล้วในเคสที่ผ่านมาเทียบเคียงได้ มีการธนาคารจ่ายเรียบร้อยแล้วหลายเคสเยอะมาก แต่ธนาคารมักจะไม่ยอมให้บอกเป็นข่าวเพราะกลัวว่าทุกคนจะมาใช้ข้อเงื่อนไขนี้ ซึ่งธนาคารต้องรับผิดชอบแล้วก็ใครที่เสียหายไปฟ้องธนาคารได้นะครับถ้าธนาคารยังคงมีแอปพลิเคชันที่ไม่ security พอ ไม่สามารถที่จะมี robot ในการสังเกตนะครับว่าอะไรในควรจะเป็นเรื่องที่ผิดหรือเรื่องที่ไม่เหมาะสมควรจะบล็อกให้ทัน นะครับควรจะหยุดให้ทันนะฮะอันนี้ต้องรับผิดชอบครึ่งหนึ่ง ไม่ได้บอกให้รับผิดชอบทั้งหมดเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ผู้บริโภค
ชาลอต
นะฮะ
ชาลอตรู้สึกไงบ้างจับได้แล้วอย่างรวดเร็ว
เออ
ก็ก็ก็ดีใจที่จับได้ค่ะ แต่ก็คือ คือหนูอยากจะบอกว่าแบบหนูเข้าใจในบัญชีม้าว่ามันจะมีสามประเภทคือหนึ่งไม่รู้ตัวว่าโดนเป็นบัญชีม้าสองรู้ตัวสามคือโดนหลอกแต่ในเคสนี้คือรู้ตัวว่าตัวเองเหมือนร่วมมือกับกับทางมิจฉาชีพอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะอยากอยากถามเหมือนกันว่าคุณสามารถกินอยู่นอนหลับสบายได้ยังไงในความเดือดร้อนของคนอื่น
โอ้ยไม่ต้องไปถามเขาประโยคนี้หรอก
บาง คือบางคนไม่ได้ไม่ได้แค่เสียใจไม่ได้แค่เสียความรู้สึกแต่บางคนถึงขั้นแบบฆ่าตัวตายก็มีอะไรเงี้ยคือคุณสามารถอยู่ได้ยังไงกับแบบความความโลภแบบนี้อะค่ะและนี่คือ
อยากถามเขาโดยตรงไหม
หนูอยากเจอมาก
อยากเจอใช่ไหมคะ
เออถ้าอยากเจอต้องก่อนที่จะขังคืนนี้อาจจะได้เจอแต่
จริงๆ
มีโอกาสจะไปไหมชาลอตมีโอกาสจะไปเจอหน้าเขาไหมคะ
ไม่มีใครว่างฮะ
หนูก็หนูตอนแรกหนูก็แบบเอ้ยทำไม
เฮ้ยอย่าไปเจอมันเลยเพราะว่า
ผู้การถึงไม่บอกว่าว่าเจอจับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อยู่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 ตอนนี้ตอนนี้ยังสอบอยู่เมื่อสักครู่วางสายยังสอบอยู่
รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่บอก
ก็เนี่ยยังสอบอยู่ก็เนี่ยไลน์ไลน์ผู้การก็มาตลอดเวลาก็ยังยังสอบอยู่
แสดงว่าเป็นไปได้อยากไปเจอหน้าเขาใช่ไหม
ใช่นี่นี่นี่อันนี้คือ
ค่ะอยากเจอ
นะอันนี้คือเหตุการณ์ที่กำลังสอบกันอยู่ที่จับ
ภาพ real time ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถามเพิ่งส่งมาล่าสุดเนี่ย
ทีมหนานะครับ
ก็จะเราเห็นอยู่นะ
สิบ ล่าสุดก็เที่ยงเนี่ยคุยกันอยู่เที่ยงสิบเจ็ดนาที
แต่ถ้าเราอยาก
ครับผมอันนี้ต้องขออภัยนะต้องพูดตรงๆอยากให้ธนาคารรับผิดชอบด้วยนะคุยกันซะเร็วๆนะครับ
มันเป็นข้อกฎหมายใช่ไหมครับทุกแบงก์ต้องเป็น
อ๋อมีการพิพากษามาแล้วหลายคดีที่ธนาคารจ่ายขอเทียบเคียงในสิ่งที่ศาลพิพากษา นะครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าแอปพลิเคชันทุกแอปต้องรับผิดชอบถ้าเกิดความเสียหายนะครับการที่เราไปใช้ service ไม่ว่าธนาคารไหนก็แล้วแต่ เราเอาเงินเราไปฝากไว้ธนาคารได้ผลประโยชน์โดยการเอาเงินเราไปสร้างประโยชน์ก็คือการปล่อยกู้หรือไปลงทุนนะเพราะฉะนั้นธนาคารได้ประโยชน์จากเราธนาคารเก็บเงินเราไว้ธนาคารก็ต้องดูแลและรับผิดชอบได้พอสมควรนะถ้ารับผิดชอบไม่ได้นั่นแสดงว่าเทคโนโลยีของธนาคารนั้นๆหรือวิธีการของธนาคารนั้นๆไม่ปลอดภัยพอเราก็ตั้งข้อสังเกตได้สองแบบคือ แล้วความลับของเราหลุดไปได้ยังไงข้อหนึ่ง ข้อที่สองมันมี security มากกว่านี้ไหมนะครับที่จะทำให้ผู้ที่เอาเงินไปฝากเป็นลูกค้าได้ใช้ชีวิตปกติโดยที่ อย่างสมมุติเรายกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าเราไลฟ์ใน TikTok เขามี robot เลยว่าการพูดอะไรไม่ได้หรือแม้กระทั่งเทียบเคียงไม่ได้เขาจะดุเขาจะปึ๊กทันทีซึ่งแบบนี้มันน่าจะมีเช่นสวัสดีครับโทรมาจากอะไรเงี้ยการใช้ robot น้ำเสียงเดี๋ยวนี้ Siri ก็คุยกันได้มันจะต้องรู้โทนของเสียงด้วยเพราะฉะนั้นธนาคารต้องพัฒนาให้ทันเพราะว่าอย่างคนที่หลอกชาลอตเนี่ยโทนของเสียงอะถ้าฟังให้ดีคือมิจฉาชีพอยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกโทนเสียงเลือกคำเลือก story แล้วมันจัด แล้วมันจะคัดได้เลยทันทีมันจะปิดเลขที่บัญชีให้เลยทันทีได้มันต้องทำได้
พี่พี่ณวัฒน์คุยกับไปคุยกับทางธนาคารหรือยัง
ยังไม่ได้คุยครับก็เนี่ยขอฝากบอกเลย นะฮะเพราะตอนนี้กำลังหาทนายฟรีอยู่ไม่อยากเพิ่มค่าใช้จ่ายฮะ เห็นทนายดังๆติดต่อกันมาอยู่ฮะ อยากจะร่วมนะฮะร่วมการแสดงด้วย
ชาล็อตจะได้เงินคืนไหมสี่สิบล้านคิดว่าเปอร์เซ็นต์จะได้กลับ
สี่ล้านสี่ล้าน
ถ้าสี่สิบ
สี่ล้านสี่ล้านอ๋อ
อะไรนะคะถ้า
สี่ล้าน
สี่จะได้คืนสักเท่าไหร่
คิดว่าเปอร์เซ็นต์จะได้คืนเท่าไหร่
ใจมันก็หวังร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละค่ะหวังว่าจะได้สี่ล้านคืนมาแต่แต่ก็ต้องดูเขาเรียกว่าสืบไปถึงการเดินสายบัญชีว่าเราสามารถดึงกลับมาได้ได้แค่ไหนได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่ว่าขอให้ลงโทษผู้ที่ทำผิดจริงๆอืมให้ให้ถูกต้องเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวหนูที่เดือดร้อนก็คือยังมีผู้เสียหายอีกหลายท่านในเคสเดียวกันรวมถึงเคสไอดีที่ที่มิจฉาชีพกลุ่มนี้หลอกก็ภาวนาให้ไม่ใช่แค่หนูแต่คือคนที่เขามีผู้เสียหายได้รับเงินคืนด้วยเหมือนกันค่ะก็
เยอะครับเยอะ
ถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมให้สังคมก็ถือว่าทำประโยชน์อย่างหนึ่งก็แล้วกันค่ะ
เราสบายใจไหมเจ้าที่ตำรวจทำงานเร็วมากเจ็ดวันจริงๆตามที่รับปากไว้วันแถลง
อึ้งอยู่อึ้งค่ะเดี๋ยวทำงานกัน
แต่ต้องต้องบอกแทนตำรวจนิดนึงนะไม่ได้เลือกทำเฉพาะคดีชาลอตนะไม่ได้เลือกทำเฉพาะคดีดาราท่านฝากบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะทุกคนจะหาว่าเป็นชาวบ้านปั๊บก็เลยแบบชักช้าจริงๆแล้วอยากทำให้หมดแหละเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าพอเป็นคดีเราปั๊บเนี่ยคนอื่นให้ความร่วมมือเร็วอันนี้ต้องพูดกันตรงๆตำรวจไปเร็วอยู่แล้วแต่บางทีตำรวจไปขออะไรบางทีมันก็อาจจะช้าบ้างแต่พอเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยเหมือนบ้านผมถูกโจรปล้นน่ะ นะฮะมันก็จะเร็วไปหมดเลยจนมันหนีออกนอกประเทศชายแดนนี้ไปอะไรมันจะเร็วแต่ถ้าเป็นบ้านชาวบ้านมันอาจจะช้าหน่อยนะมันจะกระตุ้นเร็วพอจับได้ปั๊บมันก็ นะเขาเฝ้าอยู่ถึงขนาดเป็นปีจับได้เขาก็มาทำแผนเพราะฉะนั้นมันไม่ละทิ้งก็ข้อดีก็คือเราทำให้เป็นเคสตัวอย่างแล้วก็ เคสของชาล็อตเนี่ยก็แก๊งเดียวกันเนี่ยเกือบร้อยตอนนี้รวมอยู่ในหมวดที่เราจะต้องมา declare กัน
ที่หมายความว่าโดน
นะไม่ใช่ไม่ใช่ได้ของชาล็อตคนเดียว
หมายความว่าคนที่จับใช่ไหมคะเขาแบบเกี่ยวโยงเป็นร้อย
ชายแก๊งเดียวกัน
จริงๆตำรวจเขาเก็บสถิติของทุกคนที่โดนเอ่อโดนมิจฉาชีพหลอกไว้อยู่แล้วค่ะในในไฟล์ซึ่งก็มีโอกาสได้ได้เห็นแล้วก็ได้ทราบว่าเขาจะต้องเก็บเอ่อพวก
เกือบนะ
เคส ไอ ดี เอาไว้เพื่อที่ว่าจะสามารถมีหลักฐานเพียงพอที่จะไปเอ่อจับคนที่ทำผิดได้ค่ะอันนี้คือเห็นมา
ทุกวันนี้หนูยังผวาไหมคะโทรศัพท์มาเหมือนตอนเออตำรวจเป็นตำรวจ
หนูผวาความความปลอดภัยตัวเองมากกว่าตอนนี้หนูค่อนข้างที่จะกลัวว่าแบบจะจะโดนอะไรไหม
ไม่มีหรอกมันไม่มาแล้วมันได้ไปสี่ล้านมันไม่ยุ่งกับเราหรอก มันจะไปยุ่งกับคนอื่น
แสดงว่าเราห่วง
เราเรา
ห่วงคนที่อยู่ในกระบวนการจะมาทำร้ายเหรอคะ
ใช่ใช่ก็ก็มีแต่คงคงไม่อาจเป็นความคิดมากของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
ไม่หรอก
ก็เออให้หน้าที่ตำรวจจัดการต่อไปละกันค่ะอย่างถูกต้อง
แต่แต่วันนั้นหนูดูระแวงมากเลยนะที่โทรมา
ไม่ต้องระแวง
ระแวง <laughs> ระแวงกลัว
เอ้า โจรพวกนี้กระจอกไม่มีอะไรหรอก
ไม่เป็นไรหนูดูแลตัวเองได้ค่ะบ้านหนูก็พอจะมีอาวุธ <laughs> ใดๆอยู่
พี่ว่าขอขอ
แต่ว่าบอสให้ความมั่นใจเนาะว่าแบบดูแลน้องอย่างดี
อ่ะเดี๋ยวขอเอาถามขอขอถามเรื่องดราม่าที่ที่เกิดขึ้นค่ะหลายๆคนก็แบบค่อนข้างจะวิจารณ์ไปทางเจ้าที่ตำรวจในข้อดีก็คืออ่ะทำไมทำงานเร็วเคสของชาลอตคนอื่นรอเป็นปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ณวัฒน์เป็นเพราะคนดังหรือเปล่าอะไร
อันเนี้ยเพิ่งบอกไป เอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องรอเนี่ยคนรู้จักผมก็เคยโดนเยอะมันก็ต้องรอจริงๆแหละอันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ถามว่าส่วนมากคนเราอ่ะก็ต้องยอมรับนะไม่แอปก็คือว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราเป็นสาธารณะ มันก็เลยทำให้เราร้องได้เร็วกว่าเสียงเราดังกว่า <coughs> เราจะทำให้เร่งทุกอย่างได้เร็วกว่า ทีนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้เพราะว่าเนื่องจากมันมาจากตัวเราแต่ถามว่าเจ้าหน้าที่เขาคงทำงานเต็มที่แล้วแหละในทุกๆเคสอะแต่เพียงแค่ว่า อาจจะมีการแบบคนที่ตามแล้วเหนื่อยก็หยุดไปท้อไป อาจจะแสนหนึ่งสองแสนนะครับแล้วบางบางทีก็อาจจะไม่ได้เยอะมากก็ต่างคนต่างท้อก็เงียบกันไปก็อยากจะบอกว่า เออถ้ามันไม่ได้ ดั่งใจไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยผมให้ข้อคิดว่าโซเชียลเนี่ย เป็นปราการที่สำคัญเพราะฉะนั้นคุณร้องออกมาทางโซเชียลดังๆเลยเขามีเพจตั้งไม่รู้กี่เพจนะฮะที่ตอนนี้กำลังรับร้องเรียนอ่ะคุณไม่ต้องมาหาเขาหรอกคุณแค่พิมพ์แล้วส่งไปหาเขาขอให้เป็นข้อมูลที่แท้จริงขอให้คุณเป็นสิ่งที่ย่ำแย่ นะฮะแล้วก็ไม่มีใครดูแลคุณละทิ้งคุณแค่นั้นล่ะเดี๋ยวนี้ตำรวจเอ่ยอะไรเอ่ยต้องลุกขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดทำช้าเก้าอี้ก็คลอนนะฮะทำช้าคนก็ด่าซึ่งคนด่าไม่ผิดหรอกครับด่าไปเลยนะถ้าช้าในทุกเคสนี่ผมก็ยังงงเลยแตงโมกลับมาอีกแล้วเนี่ยนะฮะมันคืออะไรของตำรวจผมไม่เข้าใจนะฮะอ้าวโอเคภูอะไรนะชี้ดาวสอยดาวอะไรนั่นน่ะที่เพชรบูรณ์ทำไมผมก็ไม่เข้าใจต้องโซเชียลกันหนักๆทุกคดีนะทุกคดีที่เป็นถ้าเราไม่โซเชียลนะ บ้านนี้เมืองนี้บางทีมันอาจจะเงียบลงเพราะมีเหตุผลอย่างอื่นมาบดบังเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราด้วยนะอยู่ที่เราด้วยเขาทำงานเต็มที่แต่บางทีมันไปตันมันไปจุกมันไปหยุดมันหาไม่เจอต่างคนต่างถอยมันก็หยุดอยู่เฉยๆ
พี่ณวัฒน์แต่เพจเพจปลอมที่อาศัยข่าวนี้
นะครับ
มาชวนหลอกลวงชวนคนเข้าไปก็เยอะเหมือนกันนะครับ
อ๋อมันก็มันทุกที่ครับอย่าว่าแต่เพจเลย เอส เอ็ม เอส มีรับทุกวันอย่าหลงกด เอส เอ็ม เอส ในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงคริสต์มาสและปีใหม่มันจะเป็น เอส เอ็ม เอส ที่กดเข้าไปแล้ว ปลอมเสียตังค์ นะครับไม่ต้องไปหวังได้อะไรของคนอื่นเขาละครับชีวิตนี้ยืนบนลำแข้งตัวเองแล้วก็อย่าให้ใครระบบราชการทุกกระบวนการของราชการไม่ว่าจะสรรพากรตำรวจทหารอะไรใดๆในในประเทศไทยเขาไม่ได้ขยันขนาดวิดีโอคอลหรือโทรหาหรอกครับเออต้องไปหาเขาถึงที่นะฮะ
ชาลอตเรื่อง
แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ด้วย
ชาลอตเรื่องคดีความคืบหน้าแล้วแล้วเพจที่ฝากไว้ในรายการพี่หน่วง ได้คืบหน้าอย่างครับ
<laughs> อันนี้ต้องรอให้คดีนี้เป็นคดีไปแล้วกันให้คดีนี้เสร็จก่อนแล้วก็จะดำเนินการยังไงกับคนที่ดูเขาเรียกว่าหมิ่นประมาทเราหรือว่าใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ายังไงแต่ก็อาจจะได้กลับมามากกว่าสี่ล้านก็ได้
อ่า โอ้ย
<laughs>
รวมเรียบร้อยค่ะส่งให้ทางข้างค่ายด้วยส่งให้ทางแบบเอ่อเลขาส่วนตัวด้วยอะไรอย่างงี้ก็แฟนคลับก็ช่วยๆกันเห็นอะไรที่แบบว่าดูไม่ปลอดภัยหรือดูหมิ่นก็จะส่งให้ทันทีค่ะ
โอเค ได้โอเคเนาะหมดเวลาแล้ว
น้อย
insert หน่อยนะคะ
นะฮะ
insert หน่อยนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวไปยืนตรงพี่แอน
เดี๋ยวขอยืมสักล้าน